พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช 2542 ได้กำหนดให้มีการนำเทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เข้ามามีส่วนช่วยในการพัฒนาบุคลากร ให้มีความรู้ความสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีได้อย่างมีคุณภาพและบังเกิดประสิทธิผล โดยกำหนดให้ผู้เรียนมีสิทธิ์ได้รับการพัฒนาขีดความสามารถ ในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา ทั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะเพียงพอ ที่จะใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต สวัสดีครับ ผมจะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยี multipoint นะครับ บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่าเทคโนโลยี multipoint เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เทคโนโลยี multipoint นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่บริษัท Microsoft นะครับ ได้พัฒนาขึ้นมา เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์จำนวนหนึ่งเครื่องเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับ mouse ได้มากกว่า1ตัวนะครับ ซึ่งโดยปกติเลยนะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์1เครื่องเนี่ยก็จะต่อกับ mouse เพียงตัวเดียวนะครับ แต่ระบบ multipoint เนี่ยก็จะทำให้สามารถต่อจำนวน mouse ได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ ในความสามารถตรงนี้นั่นเองนะครับที่เราจะนำเอามาใช้งานเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนนะครับ ต่อไปก็จะพูดถึงเรื่องของการติดตั้งใช้งานในห้องเรียนนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมีเครื่องคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ จะเป็นเครื่อง PC ก็ได้หรือเครื่องโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับก็คือเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องติดตั้งด้วยระบบปฏิบัติการ Windows Vista หรือ Windows 7 เท่านั้นนะครับ เพื่อรองรับจำนวน mouse ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ต่อไปก็ mouse นะครับ ก็จะเท่ากับจำนวนของนักเรียนนะครับ แล้วก็บวกของครูไปด้วย1อันนะครับ จะเป็นแบบมีสายก็ได้หรือไร้สายก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบมีสายเนี่ยก็จะติดตั้งยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบไร้สายก็จะสามารถติดตั้งได้อย่างง่ายได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบมีสายนะครับ ก็จะราคาถูกลงหน่อยนะครับ ปัจจุบันก็อันละไม่กี่บาทนะครับ อยู่ที่ประมาณ 100-200 บาทนะครับ แต่แบบไร้สายเนี่ยราคายังแพงอยู่ อันนี้ก็ ต้องแลกกันนะครับ กับความสะดวกนะครับ ขึ้นอยู่กับงบประมาณของเราด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ที่สำคัญอีกตัวนะครับ ก็คือ Hub USB นะครับ หรือตัว แยก สัญญาณ ของ USB นั่นเองนะครับ ซึ่ง มีข้อสำคัญอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือ ควรจะ ซื้อที่มีชนิด มีไฟเลี้ยงนะครับ หรือมีอะแดปเตอร์ แยกมานะครับ เพราะเนื่องจากจำนวน mouse ที่มากขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้ไฟที่จ่ายมาจากเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย มันไม่พอนะครับก็จะมีปัญหา mouse เดี๋ยว ใช้ได้บ้าง เดี๋ยวใช้ไม่ได้บ้างนะครับ แล้วก็ควรจะซื้อที่เป็น รุ่นเดียวกันหรือยี่ห้อเดียวกันด้วยนะครับ จะได้ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์แสดงผลนะครับ ก็คือเครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ จำนวน1เครื่องนะครับ แล้วก็ ฉาก นะครับ ที่ใช้สำหรับฉายเข้าไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น สายเชื่อมต่อ USB นะครับ เพื่อเพิ่มความยาวให้กับ สาย USB ที่เชื่อมต่อระหว่างนักเรียนกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ จะขึ้นอยู่นะครับ เรื่องขนาดความยาวก็จะขึ้นอยู่กับการออกแบบนะครับของห้องเรียนนะครับ ในการออกแบบห้องเรียนนะครับ หรือตั้งค่าห้องเรียนเนี่ยก็จะมีการ ออกแบบอยู่2แบบใหญ่ๆนะครับ คือแบบ กลุ่มเล็กและก็กลุ่มใหญ่นะครับ เรามาดูกลุ่มเล็กก่อนนะครับ กลุ่มเล็กเนี่ยก็จะมีขึ้นอยู่กับ จำนวนนักเรียนนะครับ อาจจะมีนักเรียน เพียงแค่ 3-4 คนนะครับก็จะเหมาะสมกับสำหรับ นักเรียนที่มีความสนใจ พิเศษหรือเด็กนักเรียนที่มีลักษณะพิเศษที่อาจจะต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับ โดยการนำนวัตกรรมนี้มาช่วยเหลือนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มใหญ่ก็คือแบบ เรียนพร้อมกันทั้งห้องนะครับ อันนี้ก็ อาจจะ การออกแบบอาจจะต้องขึ้นอยู่กับอุปกรณ์แล้วก็ จำนวนของ นักเรียนนะครับ ว่าในห้องเรียนนั้นมีจำนวนนักเรียนอยู่เท่าไหร่นะครับ โดยทาง Microsoft ได้ออกแบบคร่าวๆ ตามในรูปภาพที่เห็นนะครับ ต่อไปก็คือการเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้น กันที่ Hub USB นะครับ Hub USB นะครับก็จะเป็นชนิดที่มีไฟเลี้ยงนะครับเราก็มาทำการต่อ อะแดปเตอร์นะครับหรืออุปกรณ์ ต่อกับ ไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ ต้องเสียบไว้ก่อนเลยนะครับเสียบให้มีไฟเลี้ยงไว้ก่อนนะครับทั้งทุกจุดนะครับ ต่อไปก็นำสาย เชื่อมต่อ USB ที่จะเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ มาทำการเสียบ ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ อันนี้ก็ ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือโน้ตบุ๊กเนี่ย ก็ จะมีช่อง USB อยู่นะครับหลายจุดนะครับปัจจุบันนี้ก็บางเครื่องก็อาจจะมีถึง6จุดนะครับ แต่ถ้าใช้ เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับก็อาจจะมีน้อยหน่อยก็ใช้ตัว Hub USB เพิ่มขึ้นได้นะครับ ต่อไปถ้าเป็น mouse ชนิด ไร้สายนะครับหรือเป็น mouse แบบบลูทูธนะครับก็ นำสัญญาณรับนะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับรับส่งสัญญาณกับ mouse เนี่ยมาเสียบไว้ที่ Hub USB ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัดสายนะครับแล้วก็ไม่ทำให้นักเรียนเนี่ย สามารถเปลี่ยนลักษณะรูปแบบของโต๊ะนั่งเรียนเนี่ยได้อย่างอิสระนะครับ เพราะว่าจะไม่มีเรื่องเกี่ยวกับสายมาเป็นข้อจำกัดในจุดนี้ ต่อไปนะครับการ เชื่อมต่อสายนะครับระหว่างฮับ USB มาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของครูนะครับ สายอาจจะยาวก็ต้องมีการเก็บสายนะครับที่ดีนะครับไม่งั้นก็ นักเรียนอาจจะเดินแล้วก็ไปเกี่ยวแล้วก็ จะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้นะครับ เสร็จแล้วก็เปิดอุปกรณ์รับส่งนะครับของ mouse เนี่ยให้เชื่อมต่อให้ด้วยกันได้ต่อไปก็จะ เป็นการเชื่อมต่อ โปรเจคเตอร์นะครับ การนำสายโปรเจคเตอร์นะครับ มาเชื่อมต่อกับ เครื่อง PC ของเรานะครับ อาจจะต้องใช้ตัวแยกสัญญาณตัว Y นะครับหรือเครื่อง PC ก็อาจจะเป็น ระบบ2การ์ดจอนะครับจะได้ มีสัญญาณออกที่จอภาพมอนิเตอร์ให้ครูไว้สำหรับดูแล้วก็อีกสัญญาณเส้นหนึ่งก็จะไปที่เครื่องโปรเจคเตอร์นะครับ อันนั้นก็จะให้นักเรียนได้เห็นภาพนะครับ หลังจาก เชื่อมต่ออุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับเราก็ต้องทดสอบนะครับว่า mouse เนี่ย ใช้ได้หรือเปล่านะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมมาก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถทดสอบได้นะครับพอทดสอบได้แล้วเนี่ยนี่ครับสังเกตนะครับถ้าเป็น mouse ชนิดไร้สายนะครับ โต๊ะเรียนก็แทบจะไม่ต้องจัดใหม่เลยนะครับก็จะเป็นการ อิสระนะครับในการจัดห้องเรียนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การเชื่อมต่อแบบมีสายนะครับสายอาจจะเกะกะบ้างนะครับแต่ก็ เก็บสายให้ดีที่สุดนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแยกสัญญาณฮับ USB นะครับเชื่อมต่อกับ ไฟเลี้ยงนะครับ อาจจะอยู่ใต้โต๊ะ ของนักเรียนนะครับก็ เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการนำไปใช้งานนะครับก็จะเอาตัวอย่างที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนนะครับ มาเปิดให้ได้ชมกันนะครับ ก็ เราก็จะต้องเริ่มต้นที่การ เปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับนักเรียนต้องให้นักเรียนทุกคนขยับ mouse นะครับ mouse ก็จะขึ้นเต็มหน้าจอไปหมดเลย นะครับสำคัญมากนะครับตรงนี้ก็คือ นักเรียนจะต้องขยับ mouse ทุกคนถ้านักเรียนไม่ขยับ mouse เนี่ยโปรแกรมก็จะ คิดว่า mouse นั้นไม่ได้ใช้งานคือไม่มีนักเรียนนะนักเรียนก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อมาครูก็จะเลือกสาระการเรียนรู้นะครับที่ต้องการจะสอนนะครับ ซึ่งเราก็ทำมาจาก PowerPoint นะครับได้ทั้ง 2003 2007 แล้วก็ 2010 นะครับแต่ตอนนี้ก็จะแนะนำให้เป็น 2007 ขึ้นไปนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็สามารถเก็บเอาไว้ได้นะครับ ตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ขึ้นอยู่กับเครื่องของเรานะครับอันนี้ครูก็เลือกชั้นเรียนนะครับที่ ต้องการจะสอนและบันทึกชื่อนักเรียนเอาไว้แล้ว ต่อไปนักเรียนก็จะเลือกสัญลักษณ์นะครับของ ประจำตัวสัญลักษณ์ประจำตัวของนักเรียนนะครับ สัญลักษณ์ของ mouse นั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์จะได้ไม่ซ้ำกันนะครับต่อไปนักเรียนก็ เลือกชื่อของนักเรียนนะครับ ก็จะมีผลไปเกี่ยวข้องกับการบันทึกคะแนนได้ตรงคนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างบทเรียนนะครับเรื่องเกี่ยวกับเวลานะครับ ก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับแบบทดสอบนะครับก็จะมีแบบเลือกถูกผิดนะครับ อันนี้จะเป็นแบบให้เลือก2คำตอบนะครับ ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยระบบ Multipoint นี่นะครับ ก็จะทำให้นักเรียนนะครับ มีความสนใจนะครับในการเรียนการสอนเนี่ยมากขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็นักเรียนก็จะ มีความตั้งใจนะครับ ที่จะตอบคำถามนะครับเพราะว่าการตอบคำถามของนักเรียนทุกครั้งเนี่ยในโปรแกรมนี้นะครับก็จะมีการบันทึกคะแนนนะครับแล้วก็สามารถ ตรวจสอบ หลังก่อนเรียนและหลังเรียนได้อย่าง ชัดเจนนะครับทำให้เราสามารถ ประเมินนะครับการเรียนการสอนในชั่วโมงเรียนนั้นๆได้นะครับว่า ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ได้บรรยาย มาพอสมควรนะครับ ก็ผู้จัดทำหวังว่าวิดีโอชุดนี้ จะให้ความรู้กับผู้ที่สนใจในระบบ Multipoint นี้ไม่มากก็น้อยนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผู้จัดทำขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะว่า จริงๆแล้วผู้จัดทำเองก็ไม่เคยได้รับการอบรม โปรแกรม Multipoint มาก่อนนะครับเป็นการศึกษาด้วยตัวเองจากอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวนะครับ ข้อมูลจึงอาจจะไม่ชัดเจนมากนะครับ มาถึงตอนท้ายนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ ให้ความสนใจเกี่ยวกับวิดีโอชุดนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ